มากินข้าวโอ้พอดีลูกค้าของร้านผมเพื่อน
แมน
จัดมาเมนูของเรามาแล้ว เอาไปตามผมตามมาออกมาเพื่อนปะ เมนูเขาตัวจวดเลยบ่
จวดเลยสี่ถุง
สวัสดีครับพี่น้องมาครับกินข้าวเที่ยงกันที่นี่พอดีคุณพี่สายรวยเพื่อนนิด เอาเดี๋ยวให้ลูกค้ามานี่ครับ
พี่โจ
ครับ
พี่โจ เอาตังก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ2 ถุงอีกแล้วโอ้ออเดอร์มาเฉย
ระวังเครื่องปรุงเอาสามถุง
ของผู้ใด หมูปัดเอาเดี๋ยวจะเพิ่งกินข้าวพี่น้องเฮ็ดออเดอร์ลูกค้าก็2 ชุด เดี๋ยวไปเบิ่งเมนูเขากันครับคุณนะทั้งโต๊ะคุณ เป็นไงส้มตำฝีมือ joe channel ยังเหมือนเดิมนะครับความน่ากินแต่ว่าเขาเป็นส้มตำกุ้งเต้นนะพี่น้องเด้อ ส้มตำกุ้งเต้นกุ้งเต้นที่ตายแล้วนะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวลูกค้าก่อนครับ มาพี่น้องนี่ไก่ฉีกของเราแล้วครับนี่เมนูออนไลน์มาหัน สั่งผ่านออนไลน์มาทำให้เลยครับ เน้นๆครับเครื่องจัดเต็มพี่น้อง หมูยอหมูเด้ง ที่หมดแล้วหมูเด้งกันเลย นี่ครับเลือดไก่นะครับต้มใส่น้ำใบเตยนะครับนี่ต้มใส่ใบเตย จะใส่เกลือนิดนึงครับเลือดสีม่วงเหม็นข้าวครับพี่น้อง นี่เห็นบอกเครื่องเราจัดเต็มนะครับ2 ชุด นี่ทุกคนหอมเจียวเราหอมเจียวเป็นหอมเจียวบ้านนะทุกคนหอมๆเลยนี่ ใส่1 ช้อนนะครับ เหลืองหอมที่นี่พริกไทยตบตูดเข้าไปครับผมนะ กินนี่ที่ออกมาจากนี่เตะดังเพาะขาเลยครับหอมมากครับผม
หิวเข่าเลย
หิวเข่าเลยลูกค้าแกะออกมานี่คือ หิวแห้ง <laughs> นี่เขียนปุ๊บล็อกไว้ปั๊บนี่ต้องใส่รหัสด้วยเหรอต้อง
ลืมบอกไปว่าลูกค้าเมื่อกี้ซื้อไปแล้ว3 ถุงนำมาเอาอีกถุง
นำมาอีกตรงนึง ตรงนี้รหัส พร้อมเลยครับเวลาแกะถุงเขาเพราะว่าเขาเขียนดีครับ ไปหอม
สูตรของทางร้าน
ใช่หอมเจียวจัดไป ชุบมา หอมติจมูกเลยครับพี่น้อง ในทาง ลูกค้ารีเพนมาขอ เครื่องปรุง3 ชุดเลยครับเพราะว่าเครื่องปรุงเขาเด็ด อร่อย เครื่องปรุง3จัดให้แล้วไปเดี๋ยวไปส่งก่อนครับผมไป
ลงก่อนแล้ว
อันนี้พี่น้องตอนแรกว่ากุ้งเต้นตอนหลังมันก็จิตตายวะเป็นตำกุ้งตายซะแล้วทีนี้เฮา
บ่ใส่ฟีดไว้
เออไก่ฟินมันสิแข็งบ่มันตายบ่
บ่ตาย
โอ้
มันเสียน้ำก็เดือดดังๆคือเอากู
<laughs> มากินข้าวนำกันทีนี้พี่น้อง นะดูอีกเลย
มา
นี่อุ้ยตักหมานเดี๋ยวปลาแดกว่าปลาแดกคนละตัวเลยเพื่อนแบ่งกันเด้อ มึงปลาแดกเพื่อนเอ้ยพี่น้อง เพื่อนพี่น้องเลยทีนี้อ๋อจังครับว่ะ
ซิมก่อนครับเนี่ย
ลองซิมก่อน ได้บ่บ่ได้ซิมไม่ได้ตำแล้วเอาเลยนะ
แซ่บนัวไม่กลัวใคร
ไหนดูสิอีหลีบ่ น้องรสนี่ฝีมือผม เดี๋ยว
เรากระเจียวพี่น้อง
นะกระเจียวนี่ต้องเป็นกระเจียวขาวครับ ตัวนี้กระเจียวหลายเนาะเอาเต็มเขาเลย
กระเจียวแดงต้องไปขัวใส่ไก่
เข้ากัน
หลังเดี๋ยวมีเมนูขัวไก่ใส่กับดอกกระเจียว
ดีกว่าเนาะ ปลาแดก สิบปลาแดก เบิ่ง มันปลาแดก ตังครับ เป็นตัวโตเลย ปลาแดกบ่เข้ม มันบ่เข้มนี่ดี ผมฝากกินจังหน่อยได้ไหมน้องเดี๋ยวลูกค้าเขาอีก นั่นมาอีกแล้ว ลูกค้า
ประจำครับผม
เดี๋ยวคุณจับกันพี่น้อง มีแห้งในกุ้งเจนอยู่กับมีเด้อแสดงว่าแซ่ฟินไปเครื่องนึงเด้อนี่ หมุนดี
ขาดเพราะท่านไหนตายมันดินเลย
มันหวานๆพี่น้อง มันเคี่ยงมันยังดก ตักเลยกินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่ง จังครับแต่มีข้าวเหนียวกุยดีๆข้าวเหนียวมืดบ้านมื้อนี้
ขายดี
ก็ตำใส่น้ำปูเพื่อนรู้จักน้ำปูอ่ะ มันจะหอม ดอกข้าว เผ็ดอันตราย ใส่ปลาแดก แดกโต
เจ้าก็อยากให้พี่น้องเบิ่ง
สีเลยเหรอ เขาใช้พร้อมผิวพรรณดี มา คำโอ๊ะ
ร้านมาฉีกปลาแดกเอ๋ว่าขึ้น
รู้สึกว่าเสียปลาแดกบ่เป็น
เผ็ดแล้ว
กินข้าวกำลังสิอิ่มพี่น้องลูกค้าเข้าร้านอีกแล้ว ก็เลยสงสัยสิได้อิ่มอีหลีแล้วทีนี้ นี่ครับ สั่งกลับบ้านนะครับเรา จัดเต็มไปเลยครับ ไก่3ก้อนครับผมเครื่องเราต้องแน่นๆนะครับ มาเบิ่งของห้องครับ เดี๋ยวจะลายครับผมแมงวันสิลุยก่อนแล้วเดี๋ยวที่ตบท้ายของบานนะครับอันนี้ก็เป็นเล้งที่เราต้มในหม้อนะครับทุกคนนี่เอามากินวันนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ดเมนูขาก่อนเสิร์ฟความแซ่บก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเลยนะครับเด้อเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ